วางจิตของเราว่าไม่หวงแหน ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน ให้ของที่ให้ได้โดยยาก สมัยพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยพระองค์จะให้แต่ของที่พระองค์ชอบนะ อันนี้พระองค์ชอบอันนี้เอาไป นะสังเกตดูว่าเวลาเราให้ของใครเนี่ยเราให้ของที่เราชอบไหม ไม่ง่ายใช่ไหม อันนี้ไม่ชอบเองเอาไปเลย อย่างเงี้ยไอ้ที่ชอบเราเอาไว้ใช้ ไอ้ที่ชอบเราเอาไว้กินนะใช่ไหมไอ้ที่ชอบจะให้คนอื่นกินเนี่ยโอ้ยาก ดังนั้นเทคนิคในการละความตระหนี่พระองค์จึงบอกว่า แบ่งของที่จะบริโภคเนี่ยก่อนบริโภค ให้ทานก่อนบริโภค ดังนั้นก่อนที่เราจะกินเนี่ยแบ่งอาหารเพื่อให้ทาน เป็นการกำจัดความตระหนี่แล้วเราจะเห็นว่าอันนี้ไม่อยากแบ่งอันนี้อยากเก็บอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อันนี้แบ่งน้อยอันนี้แบ่งมาก เราจะเห็นความตระหนี่ขึ้นมาทันทีเลย